ก็กราบสวัสดีคนดูทุกๆคนด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่ในช่อง Ironhigh Channel กันนะครับผมวันนี้เราก็อยู่ในเกม One Piece Bounty Rush กันเหมือนเดิมนะครับทุกคนรอบนี้ผมก็จะมาตามคำขอคนดูอีกแล้วนะครับวันนี้เราก็คนดูคนนี้นะครับบอกให้ผมรีวิวหนวดขาวนะครับทุกคนมาเรามาอ่าน skill ของหนวดขาวกันดีกว่า เอ็กเวิร์ดนิวเกตนะครับคู่ปราบคนสำคัญของโรเจอร์นะครับทุกคนมา skill ที่หนึ่งกันดีกว่า ทิ้งข้าวของไว้แล้วไสหัวไปซะ skill พลังโจมตีนะครับเจ็ดร้อยยี่สิบหกพลังโจมตีลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับระยะเวลาของผลยี่สิบวินาทีนะครับ cooldown ยี่สิบเก้าวินาทีนะครับคือ skill นี้รีไวมากเลยนะครับถ้าเวลห้านะครับทุกคนมาอ่าน skill ที่สองกันเลยดีกว่าแกคิดจะชิงครอบครัวไปจากฉันหรือไง ถ้าแบบไม่ชาร์จนะครับทุกคน skill พลังโจมตีสามร้อย สามร้อยเจ็ดสิบสี่นะครับอัตราการเกิดตัวสั่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับระยะเวลาของผลตัวสั่นห้าวินาทีนะครับทุกคน แบบชาร์จสมบูรณ์นะครับ skill พลังโจมตีเจ็ดร้อยแปดสิบห้าเอ้ยแปดร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับทุกทุกคนอัตราการเกิดตัวสั่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับระยะเวลาของผลตัวสั่นห้าวินาทีนะครับ cooldown สี่สิบสามวินาทีนะครับโอ้โหคือแบบหนวดขาวคือ skill แบบมันรีไวมากนะครับอย่าง skill แรกก็รีไว skill นี้ก็รีไวนะครับทุกคนปะ ก็โอเคนะครับขอ บอกเพียงเท่านี้นะครับก็ ไปเจอกันในเกมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับทุกคนไปไปเจอกันในเกมกันเลยนะครับทุกคนไป ก็มาแล้วนะครับทุกคนพลังเรา หกหมื่นสามพัน นะครับทุกคนรอบนี้โอ้โหฝั่งฝั่งเรามันมีแต่ตัวใหม่ๆว่ะโอ้โห อาโหสายโล่หมดเลยอ่ะกราฟลูฟี่โอ้ฝั่งเราไม่มีสายวิ่งนะครับ โอ้แล้วหนวดขาวจะตีเข้าไหมเนี่ย <laughs> มามามาลองดู เราต้องอาจจะเล่นแบบดีๆอะไรแบบเนี้ย งั้นผมขอไปดึงธง บี ก่อนนะครับ สวยมากสวยสวยสวยครับยิงตรงกลางก็แบบ ก็เท่แล้วอะ ตัวมันใหญ่มันมองไม่ค่อยงั้นผมชาร์จรอก่อนละกันเผื่อโดนสักตัว อ้าว ขอโทษครับ เกี่ยวว่าวเลย มันไม่อยากผมไม่อยากเข้าไปต่อยอ่ะ skill มันแบบมันมันเบาอะใส่พวกใส่โล่ๆมันไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ งั้นตีลีเล่นไหม ปัง ปั๊บ ปัง กราฟจะตายแล้วนะครับขอนะ ปั๊บ หลบได้ อืมได้หนึ่งตัว ผมไม่อยากค่อยเข้าไปเลยกลัวโดนหมัดริวโอนะครับทุกคน อ้าวมันจะปล่อย skill เลยดีนะยังไม่กด เอาเลย ได้หนึ่งครับสวยสวยสวยมากสวย งั้นผมปล่อย skill charge ไม่สนอะไรทั้งนั้น เผื่อโดนสักตัว อู้เอาเลยเอาเลย ไม่มีใครดึงธงแล้ว ไม่มีใครดึงธงเราขอไปดึงธงก่อนนะ เพื่อนต้องไปดึงธง B นะเฮ้ยธง A นะครับ ถ้าวันนี้ผมไม่มีคลิปไม่ไม่มีความสุขในคลิปก็ขอโทษด้วยนะครับทุกคนวันนี้ผมเป็นอะไรไม่รู้อะอัดคลิปเหมือนแบบ เอยเฉยมากเลยวันนี้ เอ้ยเฮ้ยเลือดน้อยแบบนี้เหรอ อุ้ย อุ้ยยังทันน่ะ เมื่อกี้ยังทันน่ะคิดว่าจะไม่ทันแล้ว ตัวอะไรอะตัวอะไรตัวอะไรตัวอะไร อืมอืมอืม งั้นสั่นไปอีกนะ สั่นไปอีกนะสั่นไปอีกนะสั่นยาวๆอะไรแบบเนี้ยโต้งอ้าว
What? What the fuck?
โดนโดนในนั่นเลยโดนลาดสวยมากเลย แล้วเราเดินผ่านไปได้ไงเนี่ย โดน skill นี้ไปซะโหโคตรแรงเหลือเลือดหนึ่งอะครับเชื่อผมทีเดียว โอ้เนื้อขาวก็แรงเกินนะครับทุกคน ถ้าถ้าผมหนึ่งร้อย sub เมื่อไหร่นะครับรอกิจกรรมได้เลยนะครับผมจะแจกรหัสเกม One Piece Bounty Rush นะครับโอ้โคตรแรง อืมได้หนึ่งนะ โอ้เกมแรกก็ จี จี นะรอ skill รีก่อนเดี๋ยวแบบ ผมจะได้ไหม ก่อนสองวิอืมยังทันนะครับทุกคนก็เกมแรกก็ชิวๆไปเลยนะครับทุกคนผมก็ได้ เอ็ม วี พี ด้วยอะครับน้องๆก็โอเคนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ผมด้วยนะครับกด subscribe ผมด้วยป่ะไปเจอกันในเกมต่อไปกันเลย Go มาแล้วนะครับทุกคนรอบนี้เราเป็นหกหนึ่งสามนะครับพลังนะครับทุกคนโหรอบนี้มีบุญรัตบุญเล็ดว่ะ โอ้ฝั่งนู้นมีแบบ ซี พี ไนน์ ซี พี โอ นะครับ สองตัวเลยด้วย ค่ารับใช้นะครับค่ารับใช้มังกรฟ้านะครับ เฮ้ยกองทัพเรือนะครับพูดผิด อะไรวะเนี่ยเรานี่ อ่ามีตัวมาดึงครับ เฮ้ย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  เดี๋ยวเอาให้มันดึงดึงก็ได้เว้ยเบรกไม่ทันขาแม่งช้าขาแม่งสั่นไม่สนแล้ว ชาร์จอย่างเดียวไม่บอกอะไรนะไม่สนอะไรแล้ว ตายไปหนึ่งครับสวยพี่สวยตัวสั่นแบบนี้เก็บสองครับตูมไฮไลท์นะครับเสียงเป็นไรวะไม่ ต่อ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  จังหวะนี้นะครับเราลุม ตัวที่มันดึงธงเรานะครับสวยครับ เจ้ามันดึงธงข้าเลยจ้า ตัวสั่นไปซะ ตายครับ ซันจิได้ไปนะครับ บุลเลตดึงธงนะครับผมไม่ชอบดึงธงเท่าไหร่โอ้ยซกสโมกเอ้ยจะโดนหยุดไหม เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเราต้องดูจังหวะเราต้องแบบ เอาสวยสวยสวยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ โอ้มันล้มอีกอ้าว ตายเฉยเลยทีโอ อืมตายอีกสองครับ อะไรวะเนี่ยทำไมมันโหดอะไรขนาดนี้ อ้าว อุ้ย อ้าวอ่ะกูต่อยอุ้ยกูตีอะไรวะเนี่ย อืมก็ได้อีกหนึ่งนะเนาะ โอ้ถ้าผมเล่นโหดแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ผมด้วยนะ ช่วยกันกด subscribe ผมด้วย อุ้ยอุ้ย <gasps> เมื่อกี้โดนอะไร โดนหมดโดนหมดทุกกระบวนเลยครับ skill โอ้โหนอนหายหายไปกับตาเลย รอดรอด
A few moments later.
ได้อยู่ได้อยู่โอ้โหระยะประชิดแบบนี้มาหาทำไมเนี่ย ปั๊บ โอ้ อะไรมีตัวอะไรอ๋อ โอ้อีกสามสิบวิจะทันไหมแล้วถ้าเราเข้าตรงนี้ได้น่าจะได้อยู่ เติร์ดเติร์ด เติร์ด เนี่ยไอ้นี่มันผมจำได้ว่ามันฆ่าผม มันฆ่าผมไม่สนอะไรทั้งนั้นดึงธงครับ แหม ค่ารับใช้เหรอจ๊ะสมควรแล้วจ้ะ โอเคฆ่าฉันโอ้อืมอือ อ่ะโอ้โหว้าวโอ้ my god อีกสิบวิดึงธงกลาง ดึงธงกลางไม่สน งั้น งั้นงั้นชาร์จชาร์จอย่างเดียวไม่สนโอ้โหได้อีกหนึ่งนะครับ ก็โอเคนะครับก็ เกมที่สองก็ชิวๆอ่ะน้องๆ เอ็ม วี พี อีกแล้วเอาไม่ค่อยอยากเก็ตเท่าไหร่นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับไปไปเจอกันอีกเกมสุดท้ายกันเลยนะครับทุกคน มารอบนี้เอาจริงแล้วทุกคนรอบรอบที่แล้วก็ไม่ค่อยเอา ฆ่าได้เยอะเกินอ่ะแต่ฝั่งนู้นมีแบบสายครบเลยนะครับสายวิ่งสองสายหมัดหนึ่งแล้วสายโล่อีกหนึ่งนะครับทุกคน ฝั่งเราไม่มีสายวิ่งนะครับมีสายหมัดสามเลยนะครับ เอ้ยเจ้าจะฆ่าโมอาแฮนค็อกไม่ได้นะครับ ซี พี ไนน์ เอ้ย ซี พี โอ โอ้ skill ว่าวนะครับผมเห็นนะผมเห็นนะผมเห็นนะเห็นตัวนะ โมอาแฮนค็อกได้หนึ่ง kill ครับงั้นผมโอ้ไม่มีตัวกดชาร์จทำไมเราเนี่ย โอ้เผื่อโดน ปราบได้หนึ่งครับ ได้หนึ่งตัวเออได้อีกหนึ่งเฉยเลยอุ๊ย อ่า กองทัพแม่ทัพกองพี่โอ้โหรอบนี้เขาเอาตัวใหม่มาสองตัวเลยว่ะ โอ้ แหม อุ้ย จะไปเอาเนื้อสักหน่อย เดี๋ยวผมไปเอาเลือดก่อนนะครับ มา โอ้ เรามีเล่นยากว่ะทุกคน เกมสุดท้ายขอหน่อยนะเกมสุดท้ายขอโอ้มันกลายเป็นไดโนเสาร์แน่ งั้นผมชาร์จรออย่างเดียว ไม่รู้จะโดนหรือเปล่า อืมมันเหมือนแบบ skill มันล็อกเป้าให้เราเลยนะครับทุกคนแบบผมปล่อย skill ด้านเนี้ยไปด้านหนึ่งให้ผมเลย โอ้ skill รีช้ามันเลือดน้อยหมดเลยอะ โอ้ยผมจะไปเอาเลือดเลย อู้ คอสซบมันคือแรงมันโกงมากเลยนะว่าไหม ใครว่าเหมือนผมบ้างมันแบบ มันโกงเกินอะไรแบบเนี้ย อ้าว ดูดูดิมันยิงผมอะ ปึ๊บ ปั๊บ โอ้โหตายยังไงก็ตาย โอ้ตายโอ้โคตรแรง
A few moments later.
ยังไงก็ต้องตาย ผมชาร์จรอเลยไม่สนอะชาร์จรออย่างเดียวอะ แม่งยิงฟรีเหรอยิงฟรีเหรอก็ลูกสมมันโกงมากเลยนะถ้ามันเลือดอะเลือดน้อยมันก็ยังเลือดแบบฮะ สองที่ยังไม่ตายนี่ โอ้โหแบ่งโกงเกิน จี เอ็ม แต่มันไม่มีบูทนะ มันยังโหดอะโหดได้ขนาดเนี้ย โอ้ยโอ้โหผมกดทุก skill อะโอ้ดูมันยิงมันยิงมันยิงฟรี ต้องให้เพื่อนดึงธงแล้วตอนนี้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โหเกมนี้ก็แพ้ไปนะครับทุกคน โอ้โคตรตึงอะไม่โคตรตึงอะแม่งโคตรโหดนะครับทุกคน ก็โอเคนะครับผมตามคำขอคุณดูแล้วนะครับทุกคนก็ช่วยกันกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็เม้นมาใต้คลิปนะครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับผมไปละครับ